คุณไม่ต้องเก่งที่สุด แค่ไม่ยอมแพ้ก็เพียงพอแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณที่เปิดเข้ามาฟังเสียงนี้ เสียงเล็กๆ ที่อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ ในวันที่หัวใจอาจรู้สึกว่ายังไม่เก่งพอ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่าคนรอบตัวดูเก่งกันไปหมด บางคนทำงานได้ดี บางคนมีความสามารถรอบด้าน บางคนก้าวหน้าไวเหมือนชีวิตไม่มีคำว่าเริ่มต้น แล้วคุณก็มองย้อนมาที่ตัวเอง แล้วถามในใจว่า ฉันยังไม่พอใช่ไหม ฉันจะทันคนอื่นไหม หรือหนักกว่านั้น ฉันเก่งพอที่จะไปต่อไหม ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น ผมอยากบอกว่า คุณไม่ได้คิดแบบนี้คนเดียว และคุณไม่ได้อ่อนแอเลยครับ มันคือเสียงของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่อยากรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และอยากรู้สึกว่าสิ่งที่พยายามมา มันไม่ได้สูญเปล่า วันนี้ผมมีเพียงประโยคเดียวที่อยากฝากไว้กับคุณก็คือ คุณไม่ต้องเก่งที่สุด แค่ไม่ยอมแพ้ก็เพียงพอแล้ว เพราะคุณรู้ไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคน ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ต้น พวกเขาแค่ล้มแล้วลุก ผิดแล้วเรียน พลาดแล้วปรับ และสำคัญที่สุด พวกเขาไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่รู้สึกไม่เก่งพอ ความเก่งไม่ใช่สิ่งที่ใครมีโดยกำเนิด แต่มันคือรางวัลที่มอบให้กับคนที่ไม่หยุดพัฒนาและไม่เลิกเดินกลางทาง ถ้าตอนนี้คุณยังล้มบ่อย ยังทำพลาด ยังไม่มั่นใจ นั่นแหละคือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของการเติบโต อย่าไปกังวลว่ายังไม่เก่ง เพราะสิ่งสำคัญกว่านั้นคือ คุณยังมีใจอยากพัฒนาอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ งั้นคุณก็เก่งในแบบของคุณแล้วล่ะครับ ในโลกที่ใครๆก็อยากโดดเด่นที่สุด การที่คุณยังเลือกจะเดินต่อไปเงียบๆ ยังเลือกจะพยายาม ยังไม่ยอมล้มเลิก นั่นแหละคือความกล้าหาญที่น่าเคารพ อย่าลืมนะครับ คนที่วิ่งเร็วที่สุดไม่ได้ไปได้ไกลที่สุดเสมอไป คนที่เก่งที่สุดอาจไม่ใช่คนที่อยู่ถึงสุดท้าย และคนที่ยืนอยู่บนเวทีสุดท้าย มักจะเป็นคนที่ยังอยู่หลังจากคนอื่นล้มเลิกไปแล้ว วันนี้ถ้าคุณยังรู้สึกว่า ฉันยังไม่เก่งพอ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนคำพูดนี้เป็น วันนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังเก่งขึ้นทุกวัน ฉันไม่ต้องเป็นที่หนึ่ง ขอแค่ฉันไม่หยุด ฉันไม่ยอมแพ้ตัวเอง นั่นแหละคือชัยชนะของฉัน และหากวันนี้ยังไม่มีใครบอกคุณ ขอให้ผมเป็นคนแรกที่พูดว่า คุณเก่งมากแล้วนะครับ ที่ยังไม่ยอมแพ้ ผมภูมิใจในตัวคุณ แม้คุณจะยังไม่ถึงเป้าหมาย แม้คุณจะยังไม่เก่งที่สุด แต่คุณยังเลือกจะสู้ และนั่นเพียงพอแล้วจริงๆ ขอบคุณที่ยังฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า ที่เสียงนี้จะยังอยู่กับคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ เพราะผมเชื่อว่า คุณไม่ต้องเก่งที่สุดหรอกครับ แค่คุณไม่ยอมแพ้ นั่นก็เป็นชัยชนะแล้ว สวัสดีครับ